ไปทุกคนเอาเมื่อนี่เอาสีมากางเต้นนอนอยู่บ้านสวนเพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วเพราะว่าช่วงนี้มันกับช่วงโควิดเขา,เาไปใส่ไว้กล้าใส่นอนเล่นแถวบ้านนี่แหละยี่สวนเดี๋ยวเขามาจัดสถานที่ไปเตรียมางานงานทางงอาแล้วเขาก็ับกางเต้นไปขาดน้อยขาดเอาไว้เดี๋ยวบอกแม่เอาให้แม่ค่อยใส่แม่ นานพวกนี 浓浓的。 แมลงนอนนี่มนแมลงนะ่ะนุมน่มๆเลยมแมลงนะ่ะอ่ากดซื้อมาใหม่ตัวนี้ลองมแมลงเลยนี่ตัวนี้แต่ว่าเต้น,นเต้นเกนเ่าตัวนี้เขาจีริซื้อซื้อใหม่ย้าเพราะว่าตัวนี้มันกัดหน้าหมาดเลยมากำลังมีนะนอนใส่แมลงข้าน่นะนอนนี่เออ,อลมพัดวีวีกําลังเย็นเนี่ย แรงเห้ยยังกินมแงอี่ันยอวั <c oughs> มีปิ้งม,ามาแงนะีน่มีจะซเ้นจุมีมมกินยี่ใส่เนี่ยบ้านสวนานนกาศ้านอกบรรยากาศเนี่ยอันยอไปใส่บ่ได้ช่วงนี โควิดลายมานอนเอาบรรยากาศอ่าเตรียมลวเตรียมแล้วเฮ้ยยังกินเนี่ยชินจุมชินดาดวะชินดาดกับยี่ยงกับยี่เียงอย่ว่ไ เตรียมไว้แล้ววะนี่เตรียมอ่ะอ่ากินแลนะ้วแช่แช่เนะควนตัวตัวเดียวเต้นกันนั่นแหละเต้นกันเรียบร้อยละปูนอนสองคนมาแรงนะหนิยังกอเฮ็ดยังกอซสิ้นเฮ็ดซิ้นดัดบรรยากาศยอดบรรยากาศเลย mở bộ hình đang lên sim nó sim nó sim do đi trừ nó là sẹo rồi sẹo sim cọp na cho chim nó sim nữa chim nó là xe ดิกินง่ายวะนี่นี่นี่เผื่อจองถ้วยทาแล้วนะมือลงมือเตรียมตัวลงมือนอนเกันงอมามาิอนเ มกครับแคบแคบปะ่ขออกรอบมกเลมเกักักอียมันนี่กอดละยล่เจอได้่อาบน้ำมัให้น้อนแล้ว เตือนน้ำโดเตาเด้อคะคำเพีบอกโอ้อาบ่งจ้านี่จะนอนจันอเป็นนอนอานอนอาบามก็ได้นอนเ้คนอนนอนนำท่อต่สามอ๋อรอยอร่อว่าแทะไรแทะไรอ่ะลุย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 อ่าคน สามแมลูกนะญากกันเออเอปุถิีได้ลายเอากันเนาะเอาปุได้ลายเอากันเนานื้อนะอเฮ่ากินกินกินแขงกันเนาะปุดกินลายเอนกันเนาะ ยอยอจืดมุ้ยเคยกินไรบางเนี่ <c oughs> อันนี้คือคนกินบานเนี่ยา <c oughs> น,นกินดิซีนดาดเนบานเนี่นอันนี้มากล้ายเห็ดเนี่ขเขาเอิ่นเห็ดกเนี่เยนเเเ็นยยนีนยีนีเนเขเบิด <c oughs> เีนนเตืนน <c oughs> <laughs> มันบิ่งในยูทูบหลาย <laughs> มาันเวิตกินอ,อร่อยเลยนะเรียบอ,อ,อยู่นนะเียบอยู่ปกินมันเบือเร้ยนวัน,นนอนก็เตียมพร้อมเรียบร้อยละนุน่มบันยัง เปิดชดได้มือน <c ười> <this ises> ี่นะซื้อบอลมาไม่หากเสียานอนมือนี่แหละนอนคนเดียวนอนสามแม่นอนคนเดียวไม่ได้นอนคนเดียววันนีนอนได้แค่อนเดียววันนี่แม่อัน่าบ่มีให้นอนนะอีเอออีแมวอีพ่อไปนอนพี่นอองไม่ก็ยังากิน กินทั้งเป๊ปซี่กินทั้งอันนี้ใส่โอ้เสียบลายแล้วนะพูดนะเลี้ยงมือหลับๆเสียบโอ้บมดละบุดยอยหนึ่งบมดละพูนบมดสามมังเลยนี่ถูกหมดแล้วเนี่ย ก็กินเหรออร่อยอร่อยกกินอะไรกินคนเดียวอ้าวปากเอือบขึ้น่ะอาจคนละสมันก็ลงบายเออย้งหน่อยควมเรือบบมันให้เกิอืหิ่มตอนเห็นตอออืมมาแซ่ยบมาหน่อยอ๋อเริ่มเริ่มเย็นเลยหนาวเลย ใครแต่บนมีลมมัะเมืเ่อคืนในลมบางแหงเมื่อคืนนี่หรมก่อนเมื่อคืนนี่ก็ลมม,ลม,ม่หูบ้บาลูกตืนจากจากโมเมื่องเช้าห้าโมงตรงตื่นมาแล้วก็ห้องเพลงราลาห้องไปเรื่อยเรื่ยเดเตยดา เด็ต้องกินข้าวแม่ยายมาหันลูกนึงยายมาหันลูกเลนะ้เนายายลูกเ้กันแมน่เนาะวัยลูกเืเ้อต้ไน้กันแมน่แม่กระตุยเลยรหาสิบโลน่าสิบละอ๋อวัวสิบอันสิบสี่สิบแปอยูแม่จเรอ๋อ,อแล้วสิบเจ้า <c oughs>

มีก็ได้ลูกหักก็ลง <c oughs> กลับมาได้กินมจมเลยเอาแจ๊าปาดซะหนะปาดอันนี้กันนะต้ <c oughs> องนะม่กินจัน <c oughs> งหลังจากที่ว่ากินเข้าอิ่มแล้ววันนี้ได้เวลานอนละเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยายกาศมือื่นเศร้าไม่เบิงเนาะว่าหมอมันสิลงหงลายไปไหนะ แันนี้ขอพักผ่อนก่อนเจ้าบ่ายเจอกันเมื่อวานสบายเปลีนเศร้าทุกคนเดี๋ยวเฮียพายเบริ่งบรรยากาศอยู่นอกนแะล้วดึงหน้าน้อยอย่างนี้นอนเจยหนาวอยู่ปะหนาวเดี๋ยวพายออกไปเบริ่งบรรยากาศอยู่นอนชอเปียกเวินพุ่นนะเต้นนะบอกลงมากระลายมาันคืนนีงเปียกน้อยเบิดอ้าวก็เบริ่งข้างนอกอัน กายกำลังผูกแล้วอ๋อเปียกหมดเลยหมอกลงแห้งหลายเมื่อคืนนี้โอ้ยนมันก็ลังขึ้นก็หนาวนหมอกลงกระลายเรียนความขึ้นนะ อืมเนอาอ้มนอนข,ขนาดเทนะ่านั้นเดินหมอกน้ำเต็มเลยยา,ากาศตอนเช้าอยู่บ้านสวนตะกิน<า>กำลังความยิ่งขึ้น ้าแดงเจ้ากับสิประมาณนี้อขอขอบใจเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย